อาพีทพีททำอะไรครับ เอ้ยยา
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Porban Channel วันนี้นะครับคุณอยู่กับรายการ Family Man นะครับ รายการ Family Man ของเรานะครับ จะเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกนะครับของพ่อบ้านนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมมีโอกาสได้อยู่เลี้ยงน้องลูกพีชนะครับหนึ่งวันเต็มๆนะครับ เนื่องจากว่าพี่เลี้ยงของน้องพีชนะครับ ติดธุระนะครับ ไม่สามารถ มาดูแลน้องพีชได้นะครับ ก็เลย ผมก็เลยต้องลางานนะครับ แล้วก็ได้มีเวลาอยู่กับน้องพีชนะครับเต็มๆหนึ่งวันตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึง ห้าโมงเย็นนะครับ เรามาดูกันว่าในหนึ่งวันนะครับ ที่ผมได้อยู่กับลูกพีชนะครับ ได้ทำอะไรกันบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย อันนี้เป็นช่วงเช้านะครับที่ให้เขา ดู เอ บี ซี นะครับรอนะครับ ระหว่างที่ ป๊าป๊ากำลังทำกับข้าวนะครับ ก็ มื้อเช้าจะเป็นต้มไข่ให้ให้น้องพีชนะครับสองฟองนะครับ ก็มานั่งกินข้าวที่ในห้องครัวนะครับ มีโต๊ะประจำของเขานะครับ
แต่ให้หมามาดู
ถ่ายให้หม่าม้าดู
สองสาม
ก็หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ ก็ มีขนมหวานนะครับ เหมือนเป็นขนมสแน็คนะครับ ตบท้ายให้เขา แล้วก็มานั่งดู ทีวีดู เอบีซีต่ออีกนิดนึงนะครับ
ให้ตะกะ ให้ตะกะ เอสกา อากาศ ได้มัน
ได้มัน Star
ป๊าป๊า
ครับ หลังจากนั้นพักหนึ่งนะครับ ก็เริ่มให้เขาทำกิจกรรมนะครับ เล่นแก้วนะครับ ก็จะเป็นการสอนให้เขาเก็บ แก้วนะครับ ซ้อนกัน แบบง่ายๆนะครับ ยังไม่ได้แยกสีนะครับ ว้าวเยี่ยมสิ เยี่ยม
เราไปละ
อันนี้ก็จะพาพีทเล่นนะครับ ก็ให้ขี่หลังแล้วก็พาเก็บของเก็บหนังสือนะครับ แล้วก็จะเริ่มค้นหนังสือนะครับ
อาพีทพีททำอะไรครับ ขนอะไรลูก ลงลงมาลูกเดี๋ยวตกครับ โอ้ยจะปลาเสียวได้ลูก ลงมาก่อนครับเร็ว เดี๋ยวป้าเอาให้ โอเค อ๋อเล่มนี้เหรอ
ทีวี
ฟุบ ว้าว Pop up animal โอ้นี่ตัวอะไร
อ๋อเป็นจ๋อ
ลิงจ๋อ ไหนกอริลลาลูกกอริลลาอยู่ไหน นี่กอริลลา กอริลลา
อ่านนิทานเสร็จก็มาเล่นรถนะครับ
ไหนเปิดเสียงไงลูก ไหนวิ่งยังไงรถวิ่งยังไง
หลังจากเล่นรถเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะให้เขาเนี่ยไปอาบน้ำนะครับ แล้วก็แปรงฟัน เตรียมตัวที่จะนอนนะครับ ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ
อ๋อ ambulance เหรอ Go โอ้
หลังจากอาบน้ำเสร็จมานะครับ ก็
เอ้ยจ้า
พาเขาเล่นต่อนะครับเพราะยังไม่ง่วงนะครับ
เอาป๊าป๊าส่งให้
ก็พาเขาเตะฟุตบอลในบ้าน
เอ้ย เตะเอ้ย go go
ไม่งั้นออกอาการง่วงนะครับก็จะเริ่มงอแง
อะไร
เริ่มโวยวาย
อะไร
มีโยนข้าวของนะครับ
เฮ้ยอย่าโยน ไม่โยนลูก มันเล่นแบบนี้เหรอลูก หืมอ๋อ มันเล่นอย่างนี้เหรอครับ ใช่เหรอลูก ครับ
ไอ้เจ้า
หัวใจอ้ายฮ้องดังว่า
โตโตดีดัง
มัน
บัดเต้นปะตงเกนมาเรื่องตะปะตะตะ
และในที่สุดก็หลับจนได้นะครับ ตั้งใจจะเอานอน สิบเอ็ดโมงนะครับ หลับบ่ายโมง หลังจากหลับผ่านไปตื่นมานะครับ ก็พาออกมาเล่นบับเบิ้ลนะครับที่
ว้า ว น้ำหกเหรอ
อะไรเหรอ
ไหน
น้องอะไรเหรอ
นอกบ้านนะครับ ให้เขาได้ยืดเส้นยืดสายข้างนอกด้วยนะครับ
เอาสะบัดสิ ว้า
หลังจากนั้นก็มาม่าก็จะกลับมานะครับก็
ว เอาอีกแล้วอ่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับกิจกรรมหนึ่งวันของผมกับน้องลูกพีชนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับ กับการเป็นพ่อบ้านและต้องอยู่กับลูกสองคนนะครับ แต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Porban Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย